บัดนี้ ให้เซียนหุงเห็ดบัดนี้
เจ้าว่าเจ้าข่อยมาเตะดอกไงท้องจะมาสีดอกเห็ด
มันมันค่ะ
นั่นข่อยเขาน้ำเนยเด้อกล้อง
มันจ้า
ค่ะไม่เห็นจักดอกค่ะ
เนี่ยค่ะนี่นี่เห็ดเผิงหวาน นี่ นี่
ไปนำคน
นี่นี่เห็ดเผิงหวาน
รีวิวนี่แหละ
เห็ดเผิงหวานมันจะออกเป็นหมู
เออ ไปนำลูกพี่ หมานบ่หมานก็ว่ากัน
ส่งครับส่ง
เออ
อืม นั่นแหละ
เดี๋ยวข่อยสิติดตามเจ้าข่อยสิเห็นข่อยแน่
เห็ดเผิงหวานสิออกเป็นหมูแม่นบ่ นี่นี่เห็ดเผิงหวานนี่นี่มันสิออกเป็นหมูหมู
มันจะออกแบบใด
ออกแบบนี้นี่เลย
เอาที่มันเศร้าเลยนะ หวาน
จ้าอันนี้อัน
อันอันนั้นบ่ข่อยเก็บอยู่ในกระตานี่จักหวานจักขม
เขาเหรอว่าเป็นเห็ดเผิง
มือ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พอกันกับช่องเสน่ห์อิสานคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะเบิงเฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะพิกัดมื้อนี้กะบ้านจรัสตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตามหลุนตามชมน้ำกันว่ามื้อนี้เฮาสิหมานเฮ็ดหยังแน่เนาะค่ะ แต่ว่าที่พอแล้วก็คือว่าก็คือเฮ็ด เฮ็ดเผิงแดงขาลายเนาะค่ะพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ งามๆค่ะพี่น้อง มาไปทางผิด ขาบนเนาเลยค่ะ อุ้ยดอกนี้เนา งามๆจ้าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเผิงข้าม เฮ็ดเผิงข้ามเนาะพี่น้องนี่เฮ็ดเผิงข้าม มันหมานจ้ามันหมานเด้อมื้อนี้เจ้าป่าเจ้าเขา มันหมาน แดงข้ามดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง อืมมื้อนี้ก็ รู้สึกคึมๆแน่เนาะค่ะ เหมือนฝนสิตกงามๆจ้าพี่น้อง เหลือเขาเก็บพี่น้องแดงข้าม เห็ดเผิงหวานค่ะพี่น้อง อุ้ยดอกใหญ่ๆแต่ว่า หาหมูบ่ท่านเห็นอยู่ บ่มีหมูบ่ เห็ดอีหยังอุ้ย เห็ดเผิงแดงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหาหมูก่อนเนาะจ้ะ จ้า มาจ้าพี่น้องเห็ดละโงกเนาะค่ะ เห็ดละโงกตุ่มหนึ่งงามๆจ้ะ มันหมานค่ะ เห็ดเผิงแดงข้ามค่ะพี่น้อง นี่ ว้าว ใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ มันมัน เห็ดละโงกบ้านแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ใช้อันเนาบ่อันนี้อันนี้เนาแล้วค่ะ อันนี้เนาแล้วพี่น้องนี่ คันบ่เอาไปเห็ดเสียเอาเอาบ่ได้หรอก เฮ็ดนาแลพี่น้อง บ่ทันเห็นหมูอยู่ หาหมูก่อน เฮ็ดเผิ่งเขากำบ่อย เผิ่งแต่จ้า พี่น้อง เห็ดเผิ่งหอมเนาะค่ะ เห็ดเผิ่งเขาหอม หุ่นจ้ะหุ่นทั้งผุนกันนี่ นี่ ปัดพี่น้อง เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งแดงข้าม อืม ดอกใหญ่ดอกใหญ่พี่น้อง นี่จ้ะ อีบ วาด ใหญ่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  อีบพอ วาดงามๆเลยพี่น้องให้มึง โอ้ย บ่เห็นหมูเนาะค่ะ งามๆจ้ะ เห็ดเผิงดำพี่น้อง งามๆเลยจ้ะอุ้ยเห็ดเผิงดำออกละตัวนี่ งามๆเลยค่ะพี่น้อง เผิงดำออกน้อยแท้ ชาเขียวค่ะพี่น้อง ชาเขียวดอกงามๆชาเขียวงามๆจ้ะ อืมไข่พี่น้องไข่ ปาด ปวดออกงามๆก่อน อืมเลือก ปาดเห็ดละโงกงามๆเลยพี่น้อง ตุปุอยู่แม่จ้ะว่าแม่นไข่เป็ดเด้อนี่ เห็ดละโงก ส่วนหลายก็เห็นแต่หมองละดอกเนาะค่ะพี่น้อง เฮ้ยนี่ก็เกือบเน่า ถึงแดงขาขนค่ะพี่น้อง บางคนก็เอิ้นเฮ็ดน้ำน้ำอ้อย เฮ็ดเผิงเขากำจ้ะพี่น้อง อ๋อแข็งแข็งอยู่เด้อค่ะนี่ ยังแข็งอยู่ อืมไข่กำลังโผล่ค่ะพี่น้อง ไข่กำลังแต่สิโผล่ขึ้น อืมนี่เขาเปลี่ยนเลย คนละอย่างไอ้เฮ็ดเผิง คนละ คนละแม่ พุ่นสองดอกพี่น้องพุ่น กำลังเริ่ม บ้านเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนหลายก็เฮ็ดผึ่งกับส่วนหลายก็ สีเทาแล้วเนาะค่ะ หอดเฮือนบ่เนาะ หอดอยู่เด้อ ดอกนี้ก็ยังบ่ทันเถางามอยู่ อันนี้ดอกหนึ่ง โอ้ยเฮ็ดขี้เผิงเถาเหรอพี่น้อง ดอกนี้เถาบ่ เกือบเถาคือกัน จักสิหอดเฮือนบ่เด้อนี่ค่ะพี่น้อง เอ้ยตกใจเบิด <laughs> กระบอกกระบองกือโอ้ยตกใจเบิดพี่น้อง เฮ็ดข้าวแป้ง เฮ็ดแดงค่ะ เฮ็ดลังแหล่ค่ะพี่น้อง กะเฮ็ดของเฮามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องก็มีได้หลายหลายหลายเฮ็ดอยู่เนาะค่ะพี่น้องส่วนมากก็สิเป็นเฮ็ดเผิงหลายๆอย่างรวมกันเนาะค่ะเป็นเฮ็ดเผิงแดงเฮ็ดเผิงดำก็มีค่ะพี่น้องเฮ็ดละโงกก็บ่หลายค่ะพี่น้อง ก็ขอสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเมนต์ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ เห็ดนี่ก็เห็นบ่หลายเนาะค่ะพี่น้องนี่ เห็ดเพิงดำ
คือเห็นมือไทยนี่ แล่นขึ้นเต็มไปหูหน้าหุ่นไปอีกล่ะ โอ้ย โดดเล่นดง